สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9เหมือนเดิมนะครับผมจะมาลองเล่น นินจา แรคคูนดูนะครับผม วันนี้พกทุนมา 2,000 บาทครับ ลอง bet 50 บาทก่อนในการสัก 10 หมุนครับผม มา ลุยกันเลย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปนะครับผม เอาหน่อย เอาหน่อย
分身。
มาดิ มาดิ โอ้โห
行くぞ。
สองไม้แรกเอาเรื่องนะครับ โอ้โห เต็มหน้าไปดี สวยครับ 400
影分身。
มาดิสองไม้แรกนะครับผม โอ้โห 800
忍法。
เอาดิ สวยครับ เข้าฟรีไหม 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 โอ้โห
奪え。
ยังไม่เข้าครับผม เอาหน่อย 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 มาดิ โอ้โห สวยครับ สองตุ้มครับ สองตุ้มบอกเลย แค่สองไม้ครับผมรู้เรื่องนะฮะ ไปลุยกันต่อ เอามา สวยครับ ไหลครับ ไหล โอ้โห ตัวคูณมาแล้ว วายมาแล้ว ตัวคูณมาแล้ว สวย ไหลครับ โอ้โห
行くぞ。
ไหลครับ สวยครับ ไปดิ โอ้โห
影分身。
มาดิ มาดิ ผมบอกเลยตุ้มครับ ตุ้ม
忍法。
ตุ้มครับ โอ้โห มาอีก 1,800 ครับ
奪え。
เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิ รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับ โคตรปัง โคตรสุดครับบอกเลย สวยฮะ ไปลุยกันต่อเลยแล้วกัน
分身。
ว่าไง ว่าไง โอ้โห ลุยครับ ลุย
行くぞ。
สวย โอ้โห นิดเดียว อีกตัวเดียวครับ
影分身。
วายอยู่ผิดที่หรือเปล่า
忍法。
วายมาเต็มหน้าแบบนี้ สวยดีครับ มีตัวคูณมีตัวคูณ
奪え。
เป็นไง เป็นไง และคูณเป็นไง และคูณเป็นไง คูณไปดิ
分身。
เอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องเว้ย
行くぞ。
มาดี เต็มหน้าอีกแล้ว โอ้โห ขอตัวเดียว ขอตัวเดียวได้ไหม ได้ไหม สวยสวย
影分身。
ไม่เข้าครับผม โอ้โห แต่ได้รางวัลก้อนโตก็คุ้มครับผมนะ เบ็ด50 บาท เบ็ด50 บาท รู้เรื่อง ไปต่อเลยแล้วกัน
忍法。
สงสัยบั๊กผมดูแล้ว เกมบั๊กเป็นอย่างนี้นี่เอง ไปไหลต่อเลย เหลือ2หมุนครับเหลือ2หมุนนะ ขอขยับเบ็ดหน่อยแล้วกัน
分身。
วายมาแบบนี้เป็นไงวายมาแบบนี้สวยโอ้โห
行くぞ。
ไหลไปดิไหลไปดิไหลไปดิ
影分身。
วายมาเต็มหน้าแบบนี้ โอ้โห สวยครับ
忍法。
รอบนี้ขอฟรีรอบนี้ขอฟรี
奪え。
ไหลไหลไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย1,300 1,300ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โห1,600แล้ว
行くぞ。
มาแล้วขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวไม่ได้เหมือนเดิมแต่ได้แล้วมันก้อนโตนะฮะ สวยครับสวยครับสวยครับโอ้โห1,600ฮะ แหลมเลยแหลมเลยไปต่อเลย10หมุนรู้เรื่อง10หมุนรู้เรื่องนะเบ็ด50 บาทนะ เอ้ย
影分身。
เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลยวายมาแบบนี้สวยโอ้โห คูณสนั่นวายสนั่นเลยมาอีกแล้วโอ้โห อย่างงามอย่างงามขอตัวเดียวขอตัวเดียวว่าไงว่าไงเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับวายเข้าด้วยฟรีเข้าด้วย มา ขอดูหน่อยแล้วกันแรดคูณฟรีเป็นไง อย่าช้าอย่าช้ารีบเลยรีบเลยไปลุยกันเลย
この力を見せてやる。
มาว่าไงว่าไง ขอแบบหนักๆขอแบบหนักๆมาดิโอ้โห มาดิมาดิเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย
俺は忍者の力。
ไหลนอกฮะไหลนอกนะแตกนอกนะ เข้าฟรีไม่แตกครับจ่ายมา300ผมขอขยับเบ็ดเลยแล้วกันเอาเบ็ด60ก่อนแล้วกันนะ เบ็ด60เอา หมุนเองดีกว่า มา ลองกันแล้วกันเมื่อกี้เบ็ด50นะครับผมแตกสนั่นวายสนั่นเลยโอ้โหมาดิ
分身。
มาดิมาดิวายแบบนี้วายแบบนี้เป็นไงสวยครับโอ้โห ตุ้มเดียวรู้เรื่องตุ้มเดียวรู้เรื่องขอแค่เปลี่ยนเบ็ดนะมาดิ 1,000 และ 1,000 และขอไหลรัวๆขอฟรีเข้าอีกรอบดิขอฟรีเข้าอีกรอบขอแก้ตัวหน่อยนะ มาเป็นไงเป็นไง เป็นไง เอ้ยไอ้กลวกเอ้ย ฟรีมาฟรีมาฟรีมาดิ ฟรีมาดิ ฟรีมาดิ ไม่ได้ครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไหลนอกนะไหลนอกนะรางวัลก้อนโตนะ ไหลนอก bet 60นะครับไหลนอก bet 60ล่อมา 1,700 นะครับโอ้โหทุนแค่ 2,000 นะทุน 2,000 บอกเลยกล้าเล่นนะครับกล้าเล่นกล้าได้ก็เสียล่อ bet หนักๆไปเลย ไปลุยกันต่อ เล่น bet หนักแตกแน่นอนครับผม ไปไหลไหลขอไหลยาวๆขอไหลยาวๆ ขอซื้ออีกหนึ่งไม้แล้วกันครับขอซื้ออีกหนึ่งไม้แล้วกัน ขอแก้ตัวหน่อยนะ มาดีมาดีสวยมาดีวายมาแบบนี้โอ้โหพระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จเอ้ย 1,900 แล้วเว้ยมาดีเว้ย สวยครับสวย ของแท้ของแท้ เอาครับช่วงนี้ไหลดีช่วงนี้ไหลดีขอซื้อหน่อยแล้วกันสักไม้นะ 4,500 ไป 4,500 ถ้า 4,500 จ่าย300เหมือนเมื่อกี้นะโอ้โหบรรลัยเลย โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ตัวคูณมาแล้วตัวคูณมาแล้ว มาขอแบบปังๆขอแบบปังๆหน่อย อย่า มาดิ เอา ถ้าไม้นี้แตกผมพอเลยนะ เดี๋ยวมันดูดคืน ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ฝากช่องผมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9นะฮะ ไหลเรื่อยๆครับผมบอกแล้วไม้แรกผมซื้อไม่ไหลครับไม้2รัวๆเลยนะ รัวๆเลยฮะ มาอีกดิโอ้โหยังได้ครับยังได้มาดิ นี่เป็นไงเท่าไหร่
完全勝利だ。
เท่าไหร่เท่าไหร่ได้กำไรไหมโอ้โหขาดทุนครับผม ผมดูทรงแล้วไหลนอกดีกว่านะครับไหลนอกดีกว่าเอาไหลนอกอีก สัก 3-4 หมุนแล้วกัน กำลังมานะครับกำลังมาเลยไหลนอกซื้อไม่ได้เรื่องครับซื้อไม่ได้เรื่อง เล่นเบ็ดหนักขอแนะนำเลยอย่าซื้อครับ
行くぞ。
เป็นไงเป็นไงไหลต่อไหมโอ้โห เอา อีก2หมุนแล้วกันอีก2หมุน เหมือนจะดูดขึ้นแล้ว
影分身。
เอาดิเอาดิเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยวายมาแบบนี้สวยดีครับสวยดีครับมาดิ
奪え。
มาแบบนี้มาแบบนี้ว่าไงสวยโอ้โห1,300แล้ว1,300แล้ว สุดยอดครับสุดแท็กครับสุดแท็กบอกเลย สวยครับ เอาเริ่มดูดคืนแล้วครับดูทรงแล้ว ทุนมา 2,000 กำไรมาหมื่นกว่านะครับยังไงก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9นะหมู่ 9 สายปั่น No1นะเอาวันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน ได้มาเยอะแล้ว บาย